สวัสดีครับ สอนวาดรูปออนไลน์ by ครูช้างนะครับ วันนี้เรามาดูขั้นตอนของการวาดทรงผมและก็ใบหน้ากันนะครับ หลายๆ คนก็จะงงกับการที่เราจะวาดทรงผมเนี่ยเราจะต้องเขียนเป็นทีละเส้น หรือว่าเราจะต้องวางลำดับการขั้นตอนการทำงานยังไงนะครับ และในส่วนของใบหน้าก็เช่นกันนะครับ บางคนอยากให้สีขาวผ่องดูสดใสนะครับ หรือว่าอยากให้ดูแบบสีผิวแบบเข้มๆอมน้ำผึ้งหน่อยนะครับ เรามาดูกันว่า Wonder Woman ของเราในวันนี้นะครับขั้นตอนจะไปถึงตอนไหนแล้วนะครับ ก็ไปชมกันเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนในการลงสีผิวนะครับ ผมก็เริ่มจากการที่ใช้พู่กันนะครับ จุ่มสีน้ำตาลเข้มนะครับ ตัดที่ขอบก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นรูปทรงของหน้าที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ จากนั้นลงน้ำหนักเข้มนะครับ จริงๆ เทคนิคเหล่านี้จะลงอ่อนลงเข้มก่อนเนี่ยอยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ ผมลงน้ำหนักเข้มก่อนเพราะว่าผมจะได้รู้น้ำหนักของตำแหน่งของแต่ละโซนนะครับ แล้วก็ผมก็เริ่มใช้การบล็อกโซนของต่างๆ ไว้ให้ชัดเจนนะครับ ยังไม่ต้องเกลี่ยสีเข้ากันนะครับ ลงให้ทั่วนะครับ ลงจนถึงน้ำหนักอ่อนนะครับ แล้วเราก็เช็คดูอีกทีนึงนะครับ ไล่มาที่คอนะครับ ตรงคอนี่จะโดนแสงน้อยก็จะเข้มกว่าที่อื่นนะครับ จากนั้นเนี่ยผมใช้พู่กันกลมนะครับในการเกลี่ยสีเข้ากันนะครับ โดยการแตะน้ำนิดนึงนะครับ เพื่อให้สีเนี่ยละลายตัวออกมาแล้วก็กลืนกันในแต่ละช่วงรอยต่อนะครับ ขั้นตอนนี้จะต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน แล้วก็ใช้น้ำหนักมือที่เบามากๆนะครับ ต้องค่อยๆทำนะครับ ใจเย็นๆนะครับ พอพื้นที่กว้างมาจะเปลี่ยนเป็นพู่กันเบอร์ใหญ่ๆนะครับ จริงๆก็แล้วแต่สะดวกของแต่ละคน ถ้าเรารู้สึกว่าเราเบามือมากๆแล้วมันยังเป็นรอยต่ออยู่เนี่ยให้เปลี่ยนพู่กันเป็นเบอร์ใหญ่ได้เลยนะครับ อันนี้ใช้พู่กันยี่ห้อเซไกนะครับ เป็นด้ามกลมธรรมดานะครับ ด้ามใสๆกลมๆนะครับ ค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนถ้าเกิดเราลงเข้มไปเราก็ปรับโดยการใช้น้ำหนักที่อ่อนกว่าในการลงนะครับ ทีนี้สีผิวของแต่ละคนก็จะมีความเข้มอ่อนไม่ต่างกันที่ต่างกันนะครับ วิธีก็คือผมจะใช้ โทนสีชุดเดียวกันเนี่ยแหละครับ เพียงแต่ว่าปริมาณของสีอ่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าผิวขาวนะครับ ก็จะใช้ปริมาณของสีอ่อนมากกว่าสีเข้มนะครับ ถ้าเกิดว่าผิวเข้มหน่อยก็ใช้ปริมาณสีที่เข้มกว่ามากกว่าสีอ่อนนะครับ ก็คือเป็นโซนของมันนั่นเองนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นผมก็จะพักตรงส่วนของใบหน้าไว้ก่อน ก็จะมาลงตรงส่วนของทรงผม หลายๆคนจะเข้าใจว่าจะลงเป็นเส้นๆดีไหมอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเราลงเป็นฟอร์มใหญ่ๆก่อนนะครับ เราได้แยกลักษณะของ ผมได้ง่ายขึ้นนะครับ ว่าตรงไหนเป็นโดนแสงตรงไหนมืดตรงไหนสว่างนะครับ ตอนนี้รองพื้นตรงทรงผมเสร็จแล้วก็มาเริ่มเก็บรายละเอียดตรงหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ค่อยๆเกลี่ยไปแล้วก็เช็ครูปแบบไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีการเบนเข้าหากันนะครับ ด้วยการใช้น้ำเหมือนขั้นตอนแรกนะครับ แต่ว่าจะเป็นการทำไปตรวจไปหลายๆรอบหน่อยนะครับ เพราะว่าผลที่ออกมาบางทีเราวางแผนไว้ว่าจะเป็นอีกแบบนึงบางทีผลที่ได้มันอาจจะไม่ได้ตรงใจเรา 100% นะครับ ก็ลองปรับดูนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราต้องเบามือมากๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวสีมันจะกลายเป็นหลุดออกมานะครับ ถ้าตรงไหนสีบางไปหรือว่ามีการเกลี่ยแล้วกลายเป็นเห็นเนื้อกระดาษแล้วเนี่ยเราก็จะเพิ่มสีเนื้อสีเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็แต่งให้ประสานเข้ากันกับของเดิมที่เราทำไว้นะครับ พยายามถอยหลังดูน้ำหนักรวมบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเรากำลังทำงานในพื้นที่กว้างๆ บางทีเราจะไม่เห็นในส่วนที่เราผิดพลาดนะครับ ดูตรงคอบ้างนะครับ คอก็จะทำน้ำหนักให้เข้มกว่าตรงช่วงหน้านะครับ เพราะว่าโดนแสงน้อยนะครับ ตรงส่วนของทรงผมก็พยายามใช้น้ำเกลี่ยนิดนึงนะครับ ให้มันเข้ากับใบหน้านะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเป็นขอบ คมและแข็งเกินไปก็จะทำให้ภาพดูแปลกๆได้นะครับ จากนั้นก็มาเก็บตรงทรงผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกลี่ยรอยต่อแล้วก็ไฮไลท์นะครับ เติมเข้าไปแล้วก็ใช้น้ำช่วยเกลี่ยนะครับ ผมไม่ได้เขียนเป็นเส้นๆนะครับ เขียนเป็นน้ำหนักรวมๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับขั้นตอนการทำงานทั้งหมดนะครับ ภาพก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ผมเติมไฮไลท์ไปเรื่อยผลก็จะออกมาอย่างที่เราต้องการนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิควาดรูปในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับที่ข้างล่างนี้เลยนะครับและถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งที่ข้างล่างนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ